นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับวิธีการถอดรื้อนะครับวิทยุเดิมรถของ Honda Civic fc/fk นะครับเริ่มต้นนะครับเราต้องถอดชิ้นขอบคิ้วด้านข้างนี้ก่อนนะครับตัวนี้เราก็สามารถจะดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ จะมีกิ๊บ4ตัวนะครับซึ่งไม่ยากนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมืองัดด้วยนะครับมือเปล่าก็งัดได้นะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาถอดชิ้นนี้นะครับ ชิ้นข้างนะครับ ชิ้นนี้ก็สามารถถอดได้เลยนะครับโดยที่มีกิ๊บนะครับ4ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่แข็งมากสามารถถอดเองได้นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่แข็งมากนี่นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ใช้ผ้านะครับคลุมหัวเกียร์ ผ้าคลุมหัวเกียร์ไว้แบบนี้นะครับ กันรอยนะครับแล้วจากนั้นก็ถอดชิ้นแอร์นะครับขึ้นมานะครับ ชิ้นแผงปรับแอร์นะครับก็คือตัวนี้มันก็มีกิ๊บนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืองัดก็ได้นะครับแล้วก็มี ปลั๊กนะครับตัวนี้ ปลั๊กแอร์ นะครับส่วนตัววิทยุนะครับมันก็จะใช้ บล็อกนะครับหรือว่าตัว T เบอร์8นะครับที่จะ ขันออกมา นี่นะครับ นะครับแล้วก็ ที่ขานะครับมันก็จะมี ไอตัว ล็อกสายไฟนะครับ แผงแอร์อยู่นะครับแกะออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถจะถอดออกมาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องงัดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือด้านล่างเนี่ยเราใช้ผ้า ป้องกันหัวเกียร์ไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะวางไว้ได้นะจากนั้นเราก็ถอดนะครับชุดปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กเสาอากาศ FM นะครับ สายแคน แล้วก็สายต่อ USB นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการถอดวิทยุเดิมรถ Honda Civic fc/fk นะครับนี่คุณลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็ไปติดตั้งเองได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ